วิธีเปลี่ยนหน่วย mischief Lunar นะครับ จากกรัมเป็น oz นะครับ ให้เราไปเข้าตัวโหมด Setting ให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งวิธีเข้าเนี่ยให้เรากด สอง ปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ ปุ่ม power key กับปุ่ม tile นะครับ อันนี้เราปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะ เรากด สอง ปุ่มพร้อมกันนะครับ มันจะขึ้นคำว่า set นะตัว C อย่างนี้ครับ มันก็คือโหมด setting นะครับ จากนั้นกด tile ครับ ไปหาคำว่า unit นะครับ ที่แปลว่าหน่วย อ่ะ พอเจอปุ๊บกด tile ค้างไว้ครับ อ่ะ มันจะให้เลือกระหว่างกรัมกับ oz นะครับ กด tile เปลี่ยนเป็นกรัม กด tile เปลี่ยนเป็น oz พอเราโอเคปุ๊บ กดตกลงก็คือกด tile เนี่ย ปุ่ม tile เนี่ยค้างไว้ แล้วเราก็จะกลายเป็น oz แล้วนะครับ แล้วก็กด power เพื่อย้อนกลับ ข้อสังเกตระหว่างเป็นกรัมกับ oz นะครับ กรัมเนี่ย กรัมเนี่ยจะมีทศนิยมแค่หนึ่งตำแหน่ง แต่ oz จะมีทศนิยมถึงสามตำแหน่งนะครับ